คลิปนี้โศภิตาก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆมารู้จักกับชื่อของไม้สกุลอโกลนีมากันต่อนะคะสำหรับน้องที่อยู่ด้านหน้าค่ะ น้องมีชื่อว่าหยกสยามด่างหลังแดงนะคะหยกสยามด่างหลังแดงทำไมถึงเรียกว่าหลังแดงนะคะ จริงๆน้องหลังแดงหรือเปล่าเราไปดูกันค่ะหยกสยามด่างค่ะ เป็นไม้ที่มีความด่างสวยนะคะ บางต้นก็จะเป็นด่างสีขาวนะคะ บางต้นก็จะเป็นสีครีมค่ะ อย่างน้องต้นที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ สีของเขาค่ะก็จะมีทั้งลักษณะสีขาวแล้วก็สีครีมค่ะ นี่ค่ะใบนี้นะคะ ใบนี้ค่ะน้องมีลักษณะเป็นสีขาวกระจายอยู่ทั่วใบแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะ แต่ใบที่ออกมาใหม่ๆค่ะ น้องก็จะออกสีครีมๆแบบนี้เลยนะคะ โคนใบมนค่ะ ใบมีความกว้างสม่ำเสมอนะคะ ปลายใบแหลมจ้า ส่วนหลังแดงที่ได้มาคือแบบไหนเรามาดูกันนะคะ นี่จ้าทุกคนจริงๆน้องใบจะอมชมพูหรือว่าออกน้ำตาลอมชมพูนั่นเอง แต่ก็มีหลายๆคนก็จะเรียกกันว่าหยกสยามด่างหลังแดงนะคะ นี่คือชื่อที่มาของชื่อน้องนะคะ ส่วนกาบก้านค่ะ กาบก้านของน้องก็จะเป็นสีเขียวอมชมพูแบบนี้นะคะ เพราะน้องมีลายด่างที่อยู่บนใบค่ะ ลำต้นเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อนๆพี่ๆถ้าหากใครชอบก็ลองมองหามาปลูกมาสะสมนะคะสำหรับหยกสยามด่างค่ะ